สวัสดีครับ คลิปนี้ขอนำเสนอเรื่องราวของการตีเลขเด็ดนะครับ ในการเสี่ยงโชคลงทุนนะครับ คลิปนี้เป็นเรื่องของเด็กที่เพิ่งหัดพูดบอกเลขเด็ดนะครับ เด็กคือนะครับระดับเด็กอายุที่บริสุทธิ์นะครับ เด็กที่เพิ่งหัดพูดอ้อแอนะครับ จะพูดอะไรออกมาตามเสียงที่ตนเองเปล่งนะครับ มีความหมายบ้างไม่มีความหมายบ้างนะครับ คนโบราณเชื่อว่าเด็กที่มีโชคจะชอบพูดตัวเลขออกมานะครับ คนโบราณเชื่อว่ากรณีเด็กที่มีโชคจะจับลอตเตอรี่รางวัลใหญ่นำโชคนะครับ ก็ลองนำทริคนี้นะฮะหรือว่าการหาเลขเด็ดแบบนี้นะครับ มาใช้ในการเสี่ยงโชคลงทุนดูนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบคุณมากสวัสดีครับ